ค่ำคืนในลำปางเต็มไปด้วยเสน่ห์ รถม้าคันนี้กำลังพาคุณเข้าสู่วิถีเมืองเก่าอย่างนุ่มนวลค่ะ
วัดพระธาตุลำปางหลวง สถานที่ที่สวยงามและสงบ รถม้าพาเราเดินทางชมความงดงามในทุกมุมเมืองค่ะ
สะพานรัษฎาภิเษกอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของลำปาง เช้าที่สดใสค่ะ
เมืองเก่าลำปาง ความคลาสสิกที่ยังคงมีลมหายใจให้เราได้สัมผัสค่ะ
ธรรมชาติของลำปาง อบอวลด้วยความสงบที่ทำให้เราหลงรักทุกครั้งค่ะ